2 1 Action สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DeidenUniverse นะคะ กับครูพี่ปิ่น ปิ่นปินัทสวัสดิ์นวชัยนะคะ วันนี้ครูมาเป็นครูแนะแนวนะคะ ให้ทุกคนอีกแล้วนะ เพราะว่าปกติก็จะทำหน้าที่เป็นแอดนะคะแอดมินนะคะ ดูแลนะคะ พาจิ้น พาฟินนะคะ พา ship นะคะ ไปด้วยกันกับซีรีส์วายของพวกเรานะคะ สาววายวายวายนะคะโอเคนะคะซีรีส์วายยาโยอิของเรานะคะ เดี๋ยวก็วันนี้เราก็จะมาดูที่มหาลัยฮันโนเวอร์นะคะ วันนี้เราเป็นครูแนะแนวนะ ทุกคนปรับจูนอารมณ์ให้ทันให้ทันนะ ให้ทันตามครูนะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าค่าเทอมนะคะของมหาลัยนี้เท่าไหร่ เราเข้าที่ studies เนาะเราก็ดูที่ finances and funding เนาะก็คือแบบโอเค คือ funding ก็คือการแบบ การสนับสนุนการศึกษาเนี่ยบางที มหาลัยมีทุนอะไรเงี้ยเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ แต่ว่าตอนนี้ที่ครูกำลังจะดูเนี่ยครูขอดู ในส่วนของ ค่าเทอมก่อนเนาะ lower ไม่ใช่ ตรงนี้เป็น scholarship นี่เขียนชัดเจนมากนะคะ เอ๊ดูตรงไหนเอ่ย ดูตรงไหนคะ study cost เนาะ ที่รัก นะคะ study cost น่ะ semester fee นะคะ ค่าธรรมเนียมการศึกษาต่อเทอมเนาะ เทอมหนึ่งค่าเทอมเท่าไหร่ โอ้ชัดเจนมากนะคะ 433.61 เนาะ ครูขอกลับไปดูเกิร์ทิงเกนแป๊บได้ปะ เกิร์ทิงเกน400 เท่ากัน โอเค เข้าใจได้ รัฐนี้นะทุกคนอาจจะงงว่าทำไมแบบ เอ้ยทำไมแพงกว่ามิวนิกทำไมแพงกว่ารัฐไบยันนะคะ เพราะว่าเขามี semester ticket ให้ทุกคน เนาะของเกิร์ทิงเกนเนี่ย เดี๋ยวครูจะพาทุกคนมาดูนะ ตรงนี้ ฮันโนเวอร์เนาะเป็นเมืองหลวงของรัฐ Niedersachsen นะคะ แล้วก็เกิร์ทิงเกนก็อยู่ในรัฐ Niedersachsen เหมือนกัน แล้วมหาลัยที่อยู่ในรัฐ Niedersachsen เนี่ยก็จะใช้ เขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือนนโยบายของรัฐเนาะนโยบายกระทรวงศึกษาของรัฐเดียวกันว่า เราแบบเรามี semester ticket ดีกว่า เพื่อที่ว่าเด็กจะได้เดินทางภายในรัฐเนี่ยได้อย่างเสรีเนาะจ่ายเพิ่มก็คือแบบเทอมหนึ่งจ่าย 200 แต่ว่าสามารถนั่งรถไฟแบบ ความเร็วเท่า BTS นะ ความเร็วเท่า BTS สำหรับครูถือว่าช้านะคะ โอเค ด้วยความที่ว่าอยู่เยอรมันนานแล้วแบบรถไฟเร็วแบบ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ คือรถไฟเร็วนะแต่ว่ารถไฟแบบขนาดช้าก็คือแบบเร็วเท่า BTS นะ แล้วก็ใหม่สะอาดหอมเหมือน BTS อะไรอย่างนี้เลยประมาณนั้นนะคะ ก็ครูเคยนั่งนะคะจากเกิร์ทิงเกนไปฮันโนเวอร์เนาะบ่อยมาก แล้วก็ ต่อรถฮันโนเวอร์แล้วก็ไปที่ฮัมบวกนะคะ ไปเบรเมนก็เคยไปมาแล้วนะคะ เบรเมนกับฮัมบวกนี่คนละรัฐกันนะ เป็นรัฐเล็กๆนะคะ อย่างที่ครูเคยบอกเนาะว่าฮัมบวกเนี่ย ฮัมบวกก็คือเป็นเมืองท่าที่ใหญ่อันดับ 2 ของยุโรปเนาะ เมืองท่าที่ใหญ่อันดับ 1 ของยุโรปนะคะ หนูคิดว่าเมืองไหนอะตามครูให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งอะติ๊กตอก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 โอเคหมดเวลาแล้ว ครูเฉลยอัมสเตอร์ดัมค่ะอัมสเตอร์ดัมนะคะอ่านเป็นภาษาแบบสไตล์อเมริกันอ่านว่าอัมสเตอร์ดัมนะคะแรดไหมแรดเนอะทุกคนเนาะอัมสเตอร์ดัมนะคะ ประเทศ the Netherlands นะคะถ้าประเทศที่เติม s มีข้างหลังเราต้องเติมข้างหน้า the ด้วยนะคะเหมือนแบบ the Philippines the Netherlands the Bahamas อะไรประมาณนี้นะคะ มีการเรียนภาษาอังกฤษกันด้วยวันนี้นะคะก็ฮันโนเวอร์เป็นเมืองหลวงของรัฐเนาะก็ ครูไปมาบ่อยมากนะคะส่วนตัวคือครูชอบนะมีความอารมณ์เหมือนแบบ จะให้ครูอธิบายแบบไหนดีอะ คืออารมณ์ของครูก็คือแบบนั่งจากเกิร์ทิงเกน ไปฮันโนเวอร์ก็คือเหมือนแบบนั่งจากเกษตรไป สยามอะอารมณ์ประมาณนั้นเหมือนไปเราไปเที่ยวสยามอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมีบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยให้กินเยอะมากที่ฮันโนเวอร์มีตัวเลือก option เยอะมากคือเป็นเมืองหลวงเนาะของรัฐก็มี option เยอะนะคะก็ครูก็ไปกินบุฟเฟ่ไป อุ้ยได้ไปรู้จักมีพี่ รู้จักคนเยอะมากนะคะที่ฮันโนเวอร์ยังอยากจะไปเที่ยวฮันโนเวอร์เลยเนาะก็ มหาลัยเนาะมหาลัยคือ ครูบอกก่อนว่าในรัฐ Niedersachsen เนี่ย มีมหาลัยอีกก็คือแบบอยู่ที่ออสนาบรึกก็มี อยู่โอเดนบวกก็มีแต่ไม่ได้ใหญ่มากอยู่ลือนบวกมีมหาลัยค่อนข้างใหญ่หน่อยแล้วก็วอฟส์บวก ครูไม่เคยได้ยินมหาลัยวอฟส์บวกแต่บราวน์ชไวค์เนี่ย มีมหาลัยเทอูบราวน์ชไวค์นะเรียน ดังด้าน Engineering มหาลัยฮันโนเวอร์ก็เหมือนกันดังด้าน Engineering แล้วก็ดังด้านแบบวิทยาศาสตร์เคมีอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยดัง เกิร์ทิงเกนของเรานี่ดังเรื่องแพทย์ นะคะดังเรื่องแพทย์ดังเรื่องเกษตรนะคะดังเรื่องbusiness แล้วก็ law school ดังหลายด้านมากนะคะเกิร์ทิงเกนเรานะคะครูขออนุญาตพูดเกิร์ทิงเกนเรานะคะเพราะว่า เป็นมหาวิทยาลัยที่ครูเคยไปเรียนนะคะครูถือว่าเป็น alumni ด้วยนะโอเคขิงมากนะคะขิงมากนะจุดนี้โอเคในส่วนของ มหาลัยฮันโนเวอร์เนาะประมาณเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมหาลัยถัดไปนะคะจะเป็นมหาลัยไหนติดตามนะติดตาม ต้องติดตามเลยนะว่าครูจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะตอนนี้นะคะครูพานะคะ ทุกคนนะคะ ขึ้นเหนือนะคะจากมิวนิกแทงขึ้นไปที่ ไฮเดรแบกนะคะจากไฮเดรแบกครูพาแทงขึ้นไปที่เกิร์ทิงเกนและฮันโนเวอร์นะคะ อีกมหาลัยหนึ่งเนาะด้วยความที่ว่าวันนี้เดี๋ยวครูจะพาทุกคนมาดูตรงนี้เล็กๆนิดนึงเนาะครูขอ search คำว่าฮัมบวกได้ปะ ครูขอดูนิดนึงก่อนที่เราจะพา เป็นเหมือนแบบน้ำจ้งน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะมหาลัยฮัมบวกค่ะทุกคนอ่ะครู search คำว่าฮัมบวกทุกคนเห็นไหมว่าเป็นเมืองเท่านี้เอง เนาะ คืออารมณ์ครูขอพูดว่าเป็นแบบกรุงเทพรวมกับสมุทรปราการรวมกับสมุทรสาคร รวมกับสมุทรสงครามอะไรอย่างเงี้ยรวมๆกันใหญ่ๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเนาะจริงๆมันก็แค่กรุงเทพรวมกับสมุทรปราการประมาณนั้นด้วยซ้ำนะคะขนาดเนี่ยเท่าที่ดูเนาะ แต่ว่าไม่ติดทะเลด้วยจริงๆคือไม่ได้ติดโดยจริงๆไม่ได้ติดจริงๆด้วย คือ เป็นเมืองท่าที่สำคัญมากวันนี้ครูขอซูมเข้าไปให้ดูนิดนึงเนาะทุกคนเห็นไหมว่านี่คือแบบท่าเรือหมดเลยอ่ะเป็นเมืองท่าที่สำคัญมากสำคัญมาก จริงๆพวกข้าวปลาอาหารแห้งอะไรทั้งหลายที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ที่คนไทยที่เนี่ยได้กินอ่ะก็คือ ส่วนมากลงที่ port นี้นะคะ วันนี้ครูขอแทรกได้อีกนิดนึง เด็กๆแบบ หนูไม่รู้จริงๆว่า5นาทีของครูนี่5นาที5นาทีแมวมากเลยนะคะตรงนี้นะคะคือเบรเมนทุกคนครู search ว่าเบรเมนเบรเมนก็เป็นเมืองท่าอีกเมืองท่าหนึ่งนะคะ มหาลัยอยู่ประมาณตรงนี้ครูเคยไปเที่ยวมหาลัยเบรเมนมาแล้ว ครูว่ามันออกนอกเมืองเกินไปนิดนึงอะ <laughs> ความรู้สึกครูนะคือแบบมันนั่งรถไฟ tram อะ tram ก็คือรถรางเหมือนรถไฟฟ้าออกไปนอกเมืองค่อนข้างไกลนิดนึงแต่ว่า ก็ไม่ได้ก็โอเคอะก็โอเค เนาะ คืออาจจะไม่ได้ตั้งอยู่ในเมืองเหมือนมหาลัยอื่นอย่างเช่นเกิร์ทิงเกนฮันโนเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยมหาลัยตั้งอยู่ในเมืองเลยเนาะ ก็ถือว่า ก็โอเคเนาะ ก็ ครูจะพูดว่าอะไรครูจะพูดว่าพวกข้าวปลาอาหารแห้งอะไรพวกเนี้ยที่นำเข้ามาให้คนไทยนะคะอย่างครูได้กินนะคะได้มีน้ำปลาครูไม่ขอเอ่ยชื่อไม่งั้นเดี๋ยวเขาต้อง tie-in นะคะครูไม่อยากจะบีบบังคับให้เขาต้อง tie-in นะคะก็ตรงนี้ก็จะลงมาที่เบรเมนทุกคนเบรเมนก็มี อีก port หนึ่งนะคะแต่ส่วนใหญ่ลงที่ฮัมบวกนะคะ แต่ครูขอพูดอีกอย่างว่าจริงๆแล้วอาหารส่วนใหญ่ลงที่แอมสเตอร์ดัมเยอะมากนะ เยอะมากบางทีอาหารที่น้ำปลาที่พวกครูกินเนี่ยบางทีลงที่แอมสเตอร์ดัมแล้วก็ขึ้นรถไฟมาส่งในเยอรมันอะไรประมาณนั้นนะคะคือสรุปมี3 port มี3 port เนาะก็แล้วแต่ว่าเจ้าไหนขายถูกกว่าก็ ครูก็ซื้อเจ้านั้น นะคะโอเคประมาณนี้นะคะ8นาทีแล้วครูไม่อยากจะเชื่อนะคะก็ เจอกันนะคะคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะพาไปดูค่าเทอมมหาลัยไหน ต้องชมค่ะ